น้องแร็คคูนวันนี้แม่ไปไหนครับ อืม เออ แม่ไปซื้อของ ยายเข้ามาแล้วรับเลย จับมือหน่อยขอจับมือหน่อยครับ ขอจับมือหน่อยครับ ขอจับหน่อยจับหน่อยขอจับหน่อยตกตกแน่เลยตกแน่เลย แร็คคูนไม่กลัวตกครับ แร็คคูนเป็นแมว แร็คคูนเป็นแมวไม่กลัวตก ของทำไมรกจังเลยห้องแร็คคูนเนี่ยหืม ยายมาดีใจ ละลิกละลิ ไหน เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งหน้าก่อน อืมอืมดูทำ ดูทำดูทำ จับมือหน่อยขอจับมือหน่อย ไหนมือ มืออยู่ไหน จับมือหน่อย เรียกคุณแมวลาย เสียงอะไรร้อง เสียงอะไรร้องก๊อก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  ก๊อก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  เสียงนกร้องก๊อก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 วันนี้ฝนตก ไม่ได้ไปถ่ายทำข้างนอกเลยถ่ายแต่น้องแร็คคูน ดูเอาซะ เอาชะเอาชะ นอนเอาชะเอาชะยาย เอาชะเอาชะเอาชะหนุนตักมามาหนุนตักก่อน หนุนตักหนุนตัก ไอ้แมวไอ้แมวไอ้แมวแมวน้อยน้อยไอ้แมวน้อยน้อย น้องแมว ไปไหนลูก ไปไหนครับ อืม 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 ลมเข้ากล้องหรือเปล่า น้องแมวเนี่ยเอาเชาะใหญ่เหรอ ดูอาหารดูน้ำก่อน กินอาหารไม่หมด กินทั้งวันก็ไม่หมด น้องแมวกินน้อย ครับ เอาเชาะมาลูดแข้งลูดขาละ เอาเชาะเอาเชาะเอาเชาะ มาลูดแข้งลูดขา ดูส้วมส้วมอึ ส้วมอึเขา อันนี้ที่นอนเขา นี่ที่นอน นี่พัดลม นู่น ไปนู่น นั่น เล่นอยู่บนนู่น ดูหน้าดิ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับไปก่อนนะครับ ไหนมองกล้องดิ มองกล้องไม่ใช่มองคนนู้น มองกล้อง <laughs>